สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา สวัสดีเช้าวันฝนตกนะครับผมอย่าลืมกดคนละไลค์นะครับผมให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเข้ามาแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราได้สวัสดีผู้คนที่เข้ามากดติดตามใหม่ด้วย นะครับ วันนี้ผมมีเอื้องเขาแกะบลู นะครับผมมีหลุดมาอีกสามชุดนะครับผมเขาแกะบลูเป็นงานกอทั้งหมดขายถูกๆวันนี้ครับผมหลุดมาสามชุดนะ ชุดที่หนึ่งมีจำนวนหนึ่งกอ นะครับ หนึ่งกอสองกอเป็นงานไม้กอหมดเลยนะครับผมสองกอ สามกอ สี่กอ ห้ากอ หกกอ ชุดที่หนึ่งนะครับผมเขาแกะบลู พัน ขอโทษครับพัน สี่ร้อยบาทรวมส่งชุดที่หนึ่งพันสี่ร้อยบาทรวมส่ง นะครับผมมาต่อชุดที่สอง มีหนึ่งกอ สอง สามกอใหญ่ สามกอนี้แล้วก็ สี่ห้ายอดชุดนี้ผมคิดแค่พันเดียวรวมส่งชุดที่สองพันเดียวรวมส่งนะครับผมเขาแกะบลูถือเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่ทนแดดดอกหอมเลี้ยงง่ายนะครับผมปลูกออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับผมเป็นไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผมดอกสีบลูบลูผสมขาวดอกมีกลิ่นหอมมากนะครับผมเขาแกะบลูมาต่อชุดที่สามนะครับผมมีหนึ่งกอเป็นแพรเลยนะครับ หนึ่งกอ สองกอ นะครับ สามกอ สี่กอแล้วก็อันนี้สี่กอนะครับผมแล้วก็ห้ากอเล็กตัวนี้ ชุดนี้ชุดที่สามพันสองร้อยบาทรวมส่งนะครับผมเขาแกะบลูมีทั้งหมดสามชุด นะครับผมมีทั้งหมดสามชุดชุดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทชุดที่สอง หนึ่งพัน บาทนะครับผมชุดที่ สามพันสองร้อย บาทใครรับสามชุดนี้ผมคิดแค่ สามพัน บาทรวมส่งเท่านั้นนะครับผมใครสนใจเอื้องเขาแกะบลูไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผมสามชุดนี้นะครับผมเหมาเหมา สามพัน บาทนะครับผมราคาชุดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ชุดที่สอง หนึ่งพัน นะครับผมชุดที่สาม พันสองร้อย บาทราคาเต็มคือ สามพันหกร้อย ใครรับหมดนี่สามชุดผมคิดแค่ สามพัน รวมส่งมีบริการเก็บปลายทางนะครับผมใครสนใจโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เอื้องเขาแกะบลูกล้วยไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผมจัดโปรถูกๆไปเลยวันนี้นะครับผมชุดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ชุดที่สอง หนึ่งพัน ชุดที่สาม พันสองร้อย รวมส่งมีบริการเก็บปลายทางเป็นพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศนะครับผมวัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับนะเอื้องเขาแกะบลูไม้ป่าแท้อีสานใต้กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับ